ขอให้กี่ร้อยกี่พันคน บอกว่าคุณทำไม่ได้ แต่มีคุณเพียงคนเดียวที่เชื่อว่าคุณทำได้ คุณก็จะทำได้ครับ
จะหาธุรกิจอะไรอาชีพอะไร ที่บอกว่าถ้าคนคนหนึ่งใส่ความพยายามไปเต็มที่แล้วเนี่ยจะได้อย่างที่พูด หลายๆคนได้พยายามมาทั้งชีวิต แต่ก็ไม่สามารถสร้างอาชีพที่จะตอบคำถามของตัวเขาได้
จะมีกี่คนที่ไม่เชื่อในตัวเราเนี่ยไม่สำคัญหรอกครับ แต่ความสำคัญคือตัวเราต่างหากเราเชื่อตัวเราเองไหมว่าเราทำได้
Ability without opportunity means nothing ความสามารถที่ปราศจากโอกาสที่ดีเนี่ยบางทีมันก็อาจจะไม่มีความหมายอะไรเลยก็ได้วันนั้นผมเริ่มคิดแล้วว่าให้เราขยันทุ่มเทไงก็แล้วแต่แต่เครื่องมือที่เราใช้วันนี้เนี่ยมันไม่ใช่เครื่องมือที่ทำให้เราสำเร็จในชีวิตได้เนี่ยมันทำให้ตายก็ไม่สำเร็จ
ให้คิดกว้างมองไกลใฝ่สูงให้มุ่งสำเร็จ อย่าคิดแคบนะลูก อย่ามองใกล้ อย่าย้ำแต่ความล้มเหลวในชีวิต
ความใฝ่ฝันของเราก็คือว่าเราอยากมีรายได้เพิ่ม และที่สำคัญก็คือว่ามันเป็นรายได้เพิ่มที่ไม่มีขีดจำกัด
เราเชื่อมั่นว่าธุรกิจนี้ทำให้เรามีหนึ่งชีวิตที่คุ้มค่าครับ
ดิฉันไม่ไม่ได้คิดว่าดิฉันมาทำธุรกิจนี้เพื่อจะร่ำรวย แต่ดิฉันอยากจะได้เงินเพียงพอที่จะใช้ชีวิตเท่านั้นเอง
ถ้าผมยังเดินต่อไปในอาชีพหมอเนี่ยเพราะฉะนั้นผมก็เชื่อว่าผมน่าจะเป็นหมอที่ประสบความสำเร็จได้ แต่ถ้าเราสำเร็จแอมเวย์เราเห็นคนสำเร็จแอมเวย์เนี่ยมาหลายคนแล้วอะเขาเป็นคนมีเงิน เขาเป็นคนมีเวลา ยิ่งสำเร็จยิ่งว่าง ไม่มีความเครียด
ถ้าคุณรู้ว่าสิ่งที่คุณทำมันดีนะครับ สิ่งที่คุณทำมันเป็นประโยชน์ครับทำไปเลยครับ เพราะวันหนึ่งถ้าคุณไม่มีเงินใช้ วันหนึ่งที่คนในครอบครัวไม่สบายต้องไปหาหมอ คนเหล่านั้นที่ทักคุณเขาไม่ได้เอาเงินมาให้คุณแน่นอนครับ
ผมมีความหวังลึกๆ สักวันหนึ่ง ผมทำงาน ผมอยากจะเก็บเงินเนี่ย แล้วท่องเที่ยวไปทั่วโลก ผมรับราชการมาสิบห้าสิบหกปี ยังเก็บเงินไปเที่ยวไม่ได้เลย
ผมเที่ยวไปทั่วโลกฟรี ปีนี้เที่ยวถึงสี่ครั้ง ไปแบบห้าดาวนะครับสองที่นั่งเรานั่ง business class ฟรีหมดห้าดาวหมดทุกอย่าง แล้วเราจะเที่ยวแบบนี้ไปตลอดชีวิต
วันนี้ ป๊าป๊ามีหน้าที่ทำให้ป๊าเองเนี่ยแข็งแรงนะคะ จะได้ไปเที่ยวกับดิฉันเนี่ยหลังจากนี้ไปจนตลอดชีวิต
คนที่ทำธุรกิจแอมเวย์แล้วประสบความสำเร็จ เขามีเงิน มีเวลา มีอิสรภาพ มีความมั่นคง มีการท่องเที่ยวทั่วโลก ผมถามตัวเองเลยว่า ที่เราทำงานหนักมาตลอด ทำธุรกิจส่วนตัวมากมาย เพราะเราต้องการสิ่งเหล่านี้ใช่หรือไม่ คำตอบคือใช่
เพราะธุรกิจแอมเวย์เป็นธุรกิจที่ ต้องช่วยเหลือผู้อื่นให้ประสบความสำเร็จก่อน ท่านจึงจะประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นแนวคิดอันนี้เป็นสิ่งสุดยอดเลยครับ
ความมั่นคงในชีวิตของเรามีหรือยัง บางทีเราก็ยังยึดติดกับงานเดิมๆทำแต่งานเดิมๆ โดยที่ลืมไปว่างานที่เราทำอยู่เนี่ยมันตอบโจทย์ของเราหรือยัง
มดนะครับ ยังรู้จักเก็บอาหารไว้กินยามฤดูหนาวเลยครับ แล้วเราวันนี้ครับเราเราทำไมเราไม่สร้าง ทางเลือกทางเผื่อในชีวิต เราไม่ได้ทำธุรกิจนี้เพราะวิกฤต เราทำเพราะวิสัยทัศน์
การที่เรามีรายได้แหล่งเดียวในชีวิตเนี่ย มันไม่ใช่ความมั่นคงจริงๆอะค่ะ
นี้เนี่ยนะคะ บางคนอาจจะมีเงินมากมาย แต่ไม่มีเวลาไปใช้เงิน คนบางคนเนี่ยนะคะ คิดขึ้นมาได้อยากจะไปใช้เงิน ก็ตอนที่ตัวเองไปนอนอยู่ที่โรงพยาบาล
เราเนี่ยไม่สามารถจะกำหนดรายได้ว่าต้องการจะเพิ่มเป็นสองเท่าสามเท่าสี่เท่า เพราะว่าเวลาที่เราเอาไปแลกอ่ะมันมีเท่านั้นเอง
ไม่ต้องตื่นเช้า เอาขับรถไปจอดตรงไฟแดงแข่งกัน แล้วก็ไปใช้ปากกาด้ามละสามสี่บาทเซ็นชื่อ บังคับตัวเราให้ต้องไปเซ็นชื่อทุกวัน
ปกติแล้วลูกศรแห่งการดูแลเหล่านี้มันมักจะลง ล่างไปเรื่อยๆจากตัวเราก็มักจะดูแลลูกเราได้ดีกว่าพ่อแม่มักจะมีเวลาให้กับทั้งบนขึ้นไป แต่เราทั้งคู่กลับมีโอกาสได้ทำทั้งลูกศรที่ลงและลูกศรที่ย้อนขึ้นไปหาบุปการีของเราเป็นรางวัลอย่างหนึ่งของชีวิตของเราที่ได้จากธุรกิจแอมเวย์
หลังจากมาพบกับธุรกิจ แอมเวย์ หลังจากที่มาเป็นเจ้าของกิจการ ความคิดที่ฉันเปลี่ยนไป ยังคิดว่าเมื่อเราเนี่ยเคยลำบากมายังไง เราไม่จำเป็นต้องให้ลูกเราลำบากขนาดนั้น
วันนี้ลูกที่ดีนะครับคือลูกที่ลูกที่กตัญญูนะครับคือลูกที่ทำให้พ่อแม่หมดห่วง